แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้มีขนมทานเล่นแบบคลีนๆมาฝาก แล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามีเพจ Facebook ชื่อแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ไปกดติดตามได้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นแต่ว่าใช้ครกในการช่วยบดมันม่วงค่ะ ซึ่งน่าจะมีทุกบ้านนะคะ หาไม่ยากนะคะสำหรับครก เราก็นำมันม่วงนึ่งสุกเรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปในครกแบบนี้แล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่ชามไว้ เราจะเพิ่มรสหวานนิดหน่อยนะคะ ด้วยน้ำเชื่อมหญ้าหวาน ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำเชื่อมหญ้าหวานก็ใส่เป็นน้ำผึ้งแทนได้นะคะ จากนั้นให้ใส่เมล็ดข้าวโพดที่ต้มสุกหรือว่าย่างปิ้งอะไรก็ได้นะคะ แกะเป็นเมล็ดแบบนี้ อย่าใส่เยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะปั้นไม่สะดวกนะคะ คือมันจะทำให้หลุดร่วงเนื้อมันม่วงจะไม่ค่อยเกาะกันดี ถ้าเราใส่เมล็ดข้าวโพดเยอะเกินไป จากนั้นก็ให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ สำหรับปริมาณส่วนผสมนะคะ เราจะใส่ในรายละเอียดใต้คลิปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการปั้นค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ตามชอบเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้มันติดมือก็สามารถที่จะทาน้ำมันที่มือได้นะคะ พอปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะนำไปย่างในกระทะ แล้วก็เอาไปอบส่วนหนึ่งนะคะ ใครสะดวกแบบไหนก็สามารถที่จะทำได้เลยเนาะ ย่างในกระทะวันนี้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนไม่ต้องทาอะไรนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลย อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ให้ใช้ไฟประมาณกลางๆไปทางอ่อนค่ะ พอระวังมันม่วงที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลงไปให้เรากลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้นะคะ จนมันสุกแบบแห้งๆนะคะ ทุกด้านเลยนะคะ กลิ้งไปกลิ้งมาเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้คือแห้งตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอามาพักให้เย็นนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ คือนำไปอบนะคะ มันก็จะค่อนข้างแห้งนิดนึง เพราะว่าตอนอบใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใครจะนำวิธีการอบนะคะ ไปใช้แนะนำว่าให้ใช้ไฟสัก 150 องศาประมาณสัก 15 นาทีนะคะ มันก็จะไม่แห้งจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ เราเอาไปย่างในกระทะเทฟลอน แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการนำไปอบในเตาอบนะคะ ซึ่งใช้ไฟแรงไปนิดนึงมันก็เลยจะแห้งมากกว่านะคะ แต่ข้างในไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็ยังมีความนุ่ม มันจะแห้งเฉพาะข้างนอก ตัวนี้นะคะที่ทำในกระทะนะคะ ก็จะนุ่มนะคะ ทั้งข้างในและข้างนอก ส่วนรสชาติไม่แตกต่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ